สวัสดีคร
สวัสดีครัับยินดีต้อนรับเข้าสู่
บ
TAGs Channel นะครับและวันนี้เราอยู่ในช่วงคุยก่อนลุยกับเกมอะไรครับแอดมอส
คุยก่อนลุย ก็เป็น Code Vein 2 นะครับ เป็นภาคต่อของเกม Action RPG นะที่เป็นสไตล์ Souls Like
ครับผม
นะครับมาพร้อมกับงานภาพที่เป็นแบบ Dark Anime
นะครับผมก็เรียกได้ว่ากลับมาได้ต่อกันในภาค 2 นะครับกับ
ครับผม
Code Vein ที่เพื่อนๆทุกคนต่างรอคอยหรือใครที่ได้เคยได้เล่นแล้วชอบ
ครับ
ก็เชื่อว่าน่าจะต้องรอภาค 2 กันอยู่นั่นเองนะครับผม
ใช่แล้วครับ
เดี๋ยววันนี้พวกเราผมและแอดมอสจะพาไปดู detail ของภาค 2 ว่ามีอะไรที่น่าสนใจแตกต่างจากภาคแรกไหมและมีเนื้อเรื่องเป็นยังไงกันบ้าง
ใช่แล้ว ครับ
ก็ไปรอรับชมกันเลยนะครับ สำหรับตัว Code Vein 2 เนี่ยต้องถามก่อนเลยว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมีส่วนที่ต่อมาจากภาคแรกไหม
ครับ อืม ก็อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่หลาย ๆ คนอยากรู้นะครับ โดยทางผู้พัฒนาเองเขาก็ออกมาบอกว่า คือไม่ต้องกลัวนะครับ คือเนื้อเรื่องเนี่ย มันเป็นแบบ stand alone story เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องไปเล่นภาคแรก
อ๋อ
สามารถมาเริ่มที่ภาคนี้ได้เลยนะครับ แม้ว่าจะมีตัวละครเดิมในภาคแรกมาปรากฏตัวในภาค 2 แต่ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยเขาจะแยกส่วนกันเลยนะครับ โดยในเนื้อเรื่องของภาคนี้เนี่ยจะเกี่ยวกับการข้ามเวลานะฮะ โดยโลกปัจจุบันนะครับมันถูกเขาเรียกว่าถูกล่มสลายไปแล้ว นะครับ และเราเองเนี่ยที่เราเนี่ยเป็นสวมบทเป็น Revenant ก็จะต้องย้อนเวลากลับไป100 ปี
เพื่อแก้ไข
เพื่อแก้ไขอดีต เพื่อแก้ไขอดีตนะครับ โดย การกลับไปครั้งนี้เนี่ยมันจะมีส่วนในเรื่องของการตัดสินใจที่จะมีผลต่อโลกอนาคตด้วย นะครับ แล้วก็อีกทั้งยัง เหล่า Revenant เนี่ยทั้งหลายเนี่ย คือเขาจะมีการติดเชื้อหรือเรียกว่าเสียสติแล้วกันนะครับจากเหล่า
ครับ
Horror ที่มาแบบมาทำลายโลกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พอเสียสติไปมากๆเนี่ยก็จะควบคุมตัวเองไม่ได้ มันจะเป็นลักษณะแนวทางนี้นะครับ
ครับ ก็แปลว่า ตัวเกมที่เราได้เข้ากลับไปเล่นนะครับหนึ่งเลยเพื่อกลับไปแก้ไขอดีตเพื่อเปลี่ยนแปลงปัจจุบัน
แก้ไขอดีต ใช่ใช่
แต่ในความที่เรากลับไปแก้ไขอดีตสิ่งที่เราเลือกมีผลต่อปัจจุบันที่จะเกิดขึ้น
ใช่รวมถึงตัวละคร NPC ต่างๆอาจจะมีในเรื่องของ
นะครับผม
ทางเลือกแล้วกันเล็กๆน้อยๆไม่ได้เป็นจุดเด่นของเกมมากนักนะครับ
โอเค ครับผม ถ้างั้นอีกส่วนหนึ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับเกมเลยนั่นก็คือ
อืม
gameplay ต่างจากภาคแรกไหมมอส
จริงๆต่างจากภาคแรกไหมต่างจากภาคแรกใช่แต่ไม่เยอะมากนะครับโดยตัวระบบ
ต่างเลยเหรอ ครับ
combat เนี่ยคือเขาถูกยกเครื่องใหม่ให้มันมีความรวดเร็วมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือหลายคนที่มองว่าชอบเล่นเกมที่แบบสไตล์ Souls-like แต่ไม่ได้อาจจะเหมาะกับตัวเกมมากนักที่มันมีความยากถูกไหม ทางด้านตัวเกม Code Vein 2 เนี่ยคือเขา มาในสไตล์อนิเมะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนเข้าถึงได้
อืม อืม
แล้วก็ในเรื่องของระบบ gameplay เนี่ย มันมีระบบการเล่นที่รวดเร็วมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ต้องจับจังหวะเยอะ
อืม อืม
มันก็จะเล่นง่ายขึ้นนะครับโดยระบบเกมเขาจะแบ่งออกเป็น2 part
ครับ
นะครับนั่นก็คือตัวแรกเลยคือ summoning
อื
summoning คือเรารู้จักกันดีอยู่แล้ว
ม แน่นอนนะฮะ
ในแนวเกมนี้คือเรียกคู่หูมาช่วยได้อิสระมากกว่าภาคแรก
อ่า
คือภาคแรกก็สามารถเรียกมาได้ภาคนี้ก็เรียกมาได้ด้วยนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งระบบเลยก็คือ
อืม
assimilation mode นะครับนั่นก็คือการรวมร่าง
เออ ไอ้ยาจอกเรสว่ะมีจอกเรส
มีจ็อกเล็ตคือการรวมร่างในที่นี้มันไม่ได้เป็นการรวมร่างแบบเหมือนแบบรวมร่างแล้วมาเป็นอีกร่างหนึ่ง
มาเป็นอีกร่างหนึ่งไม่ใช่ไม่ใช่
แต่มันเป็นการรวมร่างเพื่อเพิ่ม buff หรือค่า status ต่างๆแล้วก็ปลดล็อกท่าไม้ตายที่ในการใช้ให้มันแรงมากขึ้น
อืม อืมเป็นท่าไม้ตายแบบพวกท่าไม้ตายประสานนั่นแหละครับ
ใช่ ครับผมก็จะเป็นในลักษณะนั้นมากกว่านะครับแล้วก็
อืม อืม
ที่แตกต่างเลยก็คือในเรื่องของระบบแผนที่
อืม
คือนอกจากจะมีความกว้างมากขึ้นนะครับเขาก็จะมาในแบบแผนที่แบบ Open Field
อืม
นะครับโดยเราเนี่ยจะมียานพาหนะที่เป็นมอเตอร์ไซค์ซึ่งสามารถใช้เพื่อเดินทางข้ามพื้นที่ขนาดใหญ่ได้นะครับอันนี้ก็คือเพิ่มในเรื่องของความสะดวกสบายให้กับผู้เล่นนะครับเพราะว่าลำพังถ้าเป็นแผนที่ขนาดใหญ่เนี่ยจะให้เดินอย่างเดียวมันก็ไกลอยู่
อืม อืม คงต้องใช้เวลาแปลว่าพื้นที่เนี่ยอาจจะต้องมีการสำรวจด้วยถูกไหมอย่างนี้
ใช่อาจจะต้องมีการสำรวจด้วยนะครับอ่ะแล้วก็
อืม
อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือที่น่าสนใจนั่นก็คือระบบ Blood Code หรือระบบอาชีพนะครับนั่นก็คือมีการปรับให้ยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับในเรื่องของการปรับ
อ่าระบบอาชีพ
move set นะครับแล้วก็อาวุธของ2 skill นะครับคือมันจะมีการลงลึกมากขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของพอมันเป็นเกมที่แบบต้องย้อนเวลาใช่ไหม
อืม อืม
ตัวเราเนี่ยจะมีคู่หูนะครับชื่อน้องลู น้องลูเนี่ยสามารถช่วยในเรื่องของ การชะลอเวลาหรือเป็นสถานะที่แบบว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไร slow motion นะครับทำให้เราเนี่ยโจมตีศัตรูนะครับได้ชั่วขณะหนึ่ง
อ่า slow motion อ่าก็เป็นเหมือน skill พิเศษอะไรประมาณนั้น
feel เหมือน feel เหมือน The
อ่า
Berserker ที่จะมีช่วงเวลาที่แบบเข้าไปโบ๊ะบะโบ๊ะบะอะไรอย่างนี้นะครับ
เข้าใจเข้าใจได้
ก็ดูแล้วเป็นเกม Souls-like ที่เล่นง่ายขึ้นกว่ารุ่นพี่
อืม
ที่แบบเคยปล่อยออกมาแล้วกัน
อืมขึ้นชื่อว่า Souls-like นี่มีเล่นง่ายด้วยเหรอ
นั่นน่ะสินะครับแต่ว่า
กูไม่กล้าพูดเลยนะคำว่าเล่นง่ายอ่ะ
<laughs> แต่คือก่อนอื่นเลยต้องบอกว่า เมื่อปีก่อนมันก็มีแบบอย่าง AI Limit เข้ามา
อ่ะ
ตัวนั้นเนี่ยคือมันก็ดูแบบแข็งๆหน่อยอาจจะดูแบบ
แข็ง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 
ไม่ค่อย mass หน่อยนะครับก็มาดู Code Vein ว่า
อืม
จะเป็นอย่างไรนะครับ
คือพอมันเป็นความที่ภาพมันเป็นอนิเมะมากแบบความมันเป็นแบบมันไม่ได้สมจริงเหมือนอย่างบางเกมอย่างถ้าพูดง่ายๆก็เหมือนอย่าง
อืม
Elden Ring ละกัน
ใช่
ที่ภาพมันมีความสมจริงไปเลยหรืออย่าง Lies of P พวกเนี้ย
มันชัดเจน
ภาพ ระบบความการต่อสู้เนี่ยแม่งยากและแม่งยากชัดเจนมันเน้น
อืม ใช่
motion เน้นการขยับเน้นการอ่านจังหวะแบบเต็มรูปแบบเลยนะครับอ่ะ
อืม ครับผม
แล้วเรามันก็เขาเรียกนะด้วยความที่พอกราฟิกมันสมจริงการเล่นมันก็ยิ่งอินแล้วมันดูต่อเนื่องแต่อย่างบางทีอย่างตอน
อืม
AI Limit ที่เราพูดการภาพมันก็จะดูลอยหน่อยแข็งๆบางทีมันก็ดูขาดความสมดุลบางอย่างไปบางทีนะครับ
อา ใช่ ครับเออแข็งๆนิดหนึ่ง ใช่ๆนะครับแล้วอีกหนึ่งสิ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้นั่นก็คือประเภทของอาวุธหลัก
อืม ครับ
นะครับก็คือในภาคนี้เนี่ยได้มีการเพิ่มเข้ามานะครับหลายอาวุธเลยนะครับประเภทแรกเนี่ยก็คือ
อืม
Dual Blade
อา
นะครับ Dual Blade เนี่ยเป็น <laughs> อาวุธใหม่
นี่มันทางเราเลย <laughs>
นะฮะเป็นสไตล์ Assassin นะฮะเกิดมาเพื่อสิ่งนี้อ่ะก็แน่นอนอยู่แล้วพอเป็น
ครับผม
Dual Blade เนี่ยมันก็เน้นไปที่ความเร็ว
อืม
นะครับแล้วก็การโจมตีที่ต่อเนื่อง
เน้น combo นะครับ
นะครับ แล้วก็จุดเด่นของอาวุธประเภทนี้เนี่ยก็จะเป็นการทำ combo กลางอากาศนะครับแล้วก็
อา
แน่นอนอ่ะคือพอมันเป็น ความเร็ว
อืม
damage ก็อาจจะเบาหน่อย
ปกติแหละ
เป็นเรื่องปกตินะครับ อาวุธที่2นั่นก็คืออาวุธประเภทเคียว
ครับ อืม
<coughs> อาวุธประเภทเคียวเนี่ยหลังๆเราจะเห็นเยอะในเกมใหม่ๆ
เยอะขึ้นเยอะขึ้น
เยอะขึ้นนะครับเพราะว่า
เพราะว่าส่วนตัวมองว่าอย่างเคียวอะมันไม่ได้เป็นอาวุธที่แบบภาพถ้ายุคแรกๆหรือมันไม่ได้เป็นอาวุธประเภทแรกๆที่จะถูกหยิบมานำเสนอ
เออ ใช่ใช่ อา อา
แต่ในช่วงหลังที่เกมแนวเนี้ยมันเริ่มมีเยอะขึ้นอาวุธแปลกๆมันก็ต้องเข้าแล้ว
เออ ถูกถูกใช่
เพื่อให้คนได้เจออะไรใหม่ๆ
เออถูกต้อง
ได้เจอ hitbox ที่ไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างงี้นะครับ
อืม ถูก เพราะว่าอาวุธอย่างพวกดาบคู่ดาบอะไรอย่างเงี้ยคือมันได้แรงใกล้ไงมันเป็นแบบ melee ไงแต่ว่าพอมีเป็นเคียวขึ้นมาเนี่ยมันจะได้ในเรื่องของ
มันก็มีเยอะ อืม
area effect คือมันจะได้การโจมตีที่กว้างขึ้นแต่อาวุธนี้ครับสามารถดูดเลือดได้
อืม ครับ ไอ้ยา
จุดเด่นอีกแล้วอาวุธประเภทนี้ชอบดูดเลือดได้นะแปลก
ชอบดูดเลือดนะเออ
นะครับ นะฮะก็จะมีความพิเศษกว่าอาวุธอื่นนะครับผมต่อมาครับอันนี้ก็คือ
อืม
Great Sword นะ
นี่มันทางแอดมอสเลย
หรือ Hammer
เออทางแอดมอสเลย
นะครับอาวุธนี้คือเป็นอาวุธที่ภาคเดิมมีแล้วแต่ได้ถูกนำกลับมาปรับปรุงใหม่นะครับก็เน้นไปที่ในเรื่องของ
อา
การโจมตีที่รุนแรงแล้วก็เน้นในเรื่องของการ stagger ศัตรูแล้วก็รวมไปถึง
อา
stun นั่นเองนะครับ
ครับผม
ภาคนี้อาวุธหนักจะสามารถทำ perfect block ได้
โอ้
คือเป็นการสวนกลับด้วยการระเบิดพลัง Blood Void
ถึงสุดท้ายแปลว่าจะเร็วยังไงก็ต้องเน้นการจับจังหวะอยู่ดี
นะครับ ใช่ใช่ใช่ก็อาจจะมีบางประเภทอาวุธนะครับก็คือช่วยในเรื่องของความช้าในภาคแรกเพราะภาคแรกเนี่ยอาวุธประเภทนี้มันจะค่อนข้างที่จะออก
อืม อืม
move ได้ช้า มันก็เป็นข้อเสียเปรียบของอาวุธหนักอยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะครับต่อมาก็จะเป็นไรเฟิล
อืม อืม อืม
นะครับไรเฟิลนี่ก็ถูกปรับปรุงนะครับก็จะจุดเด่นก็คือเป็นสายลอบยิงนะครับแล้วก็เป็นอาวุธที่สามารถใส่ธาตุเข้าไปได้
อืม อา
โดยไม่ต้องพึ่ง skill
ครับ
อย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเน้นไปในเรื่องของการแพ้ทางชนะทาง
อืม
นะครับอันนี้ก็อาจจะ เข้าทางใครบางคนที่ชื่นชอบ ก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ในเกม Souls-like ถูกไหม
อย่างน้อยแม็กชอบแน่นอนแอดแม็กชอบแน่นอน
นะครับอ่ะสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นดาบมือเดียว
ครับ นี่สายผู้กล้าสายผู้กล้าสายผู้กล้า
นะฮะ ก็เป็น สายผู้กล้านะฮะก็จะเป็นความสมดุลนะครับ
อืม
เน้นเคาน์เตอร์ เน้นการ parry ที่ลื่นไหลมากกว่าเดิมนะครับ
อืม
แล้วก็ อาวุธประเภทนี้เป็นอาวุธประเภทเดียวที่พอเข้าโหมด Assimilation Mode เนี่ยหรือการรวมร่างเนี่ยมันจะสามารถเปลี่ยน
อืม
move เป็นดาบเวทได้
อ๋อโอ้ยถ้างั้นน่าสนใจนะถ้าอันนี้น่าสนใจนะ
อันนี้มีความพิเศษมีความพิเศษ นะครับ
ดูทรงแล้ว One Hand Sword เนี่ยน่าจะเป็นอาวุธที่ค่อนข้างแบบ mobility และ balance สูง
ใช่
น่าจะเล่นได้ง่ายเข้าใจได้ง่ายก่อนอืม
ใช่นะครับ ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของระบบ Chip Art
อืม
Chip Art เนี่ยจะเป็นระบบใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาในภาคนี้ฮะนั่นก็คืออาวุธแต่ละประเภทเนี่ยจะสามารถใส่
ครับ
Chip Art ได้นะครับ Chip Art คืออะไรมันก็คือเหมือน
อืม
Arch of War ใน Elden Ring
อืม อ่าเข้าสงคราม
ก็คือเถ้าสงครามคือเป็นเหมือนอาวุธที่เป็นประเภทที่แบบว่าไม่มี ability อาวุธขาวแต่สามารถใส่ skill เพิ่มเข้ามาได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเพิ่มความการเล่นให้มันหลากหลายมากขึ้นเพิ่ม skill ในการโจมตีมากขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะมีความแรงแต่ว่าก็อาจจะกินในเรื่องของพลังงานนิดหน่อย
อืม จะใส่เพิ่มเข้าไป ครับผม อืมอืม
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบ gameplay ที่ตอนนี้นะถูกปล่อยออกมาให้เราได้เห็นกันนะครับ
ก็ดูน่าสนใจนะ ดูน่าเล่นไม่หยอกครับ แต่อีกจุดที่อันนี้น่าจะเป็นจุดที่เชื่อว่าอีกหลายคนก็ถามเหมือนกันและ
อ่ะ ครับ
ยังแอบเป็นห่วง
เออ
นั่นคือกราฟิกกับ performance ของเกม
อ่ะ
Code Vein 2
คือต้องบอกว่า Code Vein 2เนี่ยเราได้เห็นถ้าจำไม่ผิดในงานใดสักงานหนึ่ง
อืม
นะในช่วงแบบประมาณปีแล้วเกือบช่วงครึ่งปีหลังละนะครับเราก็เห็นแต่ว่า
เออ ใช่
footage ที่เราได้เห็นเนี่ยมันเป็น footage แบบแอนิเมชัน
อ่า
มันเป็น cinematic นะครับ
ใช่
มันยังไม่ได้เห็นเกมจริงนะครับแต่พอช่วง
ไปปลายปีปะ
ธันวาเขาได้มีปล่อย footage ตัวหนึ่ง
เออเรามาเห็น in game เรามาเห็น in game footage เนี่ยโอ้โห
มันก็ดูแบบว่าดู drop ลง
ดู drop ลง
ต้องพูดตามตรงว่ามัน drop ลงนะครับแต่ด้วยความที่อย่างที่ผมบอกนะ
อืม
คือ มันเป็นเกม Souls-like ที่พยายามจะเข้าถึงคนให้ได้มากที่สุด
อืม
คือไม่ใช่แบบเป็นเกมที่ยากอย่างเดียว เขาเลยแบบมาในสไตล์อนิเมะแบบนี้นะครับแล้วก็
อืม
เพิ่มในเรื่องของ quality of life เข้ามาให้ดีขึ้นนะครับ
อืม
ตัวเกมเนี่ยถูกพัฒนาด้วย Unreal Engine 5 นะครับก็ได้มีการยกระดับกราฟิกจากภาคแรกมาเยอะพอสมควรอันนี้ผมบอกเลยนะครับ
ครับ อ่ะ
ภาคแรกคือไม่ให้แบบนี้เลย
อืม
ภาคแรกเนี่ยเป็นเหมือน AI Limit นิดนึงนะครับ แต่ภาคนี้เนี่ยคือมันมีการพัฒนาดีขึ้นนะครับ
ดีขึ้น
ในเรื่องของเอฟเฟกที่ การฟันเนี่ยมีเลือดสาดออกมา
อ่า
แล้วก็ cutscene ที่เป็นในสไตล์อนิเมะ
อืม
หลายๆคนน่าจะชอบนะครับ แล้วก็ในภาคนี้นะครับ คือตัวละครหลักเนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่หน้ากากไว้ตลอดเวลาอย่างที่เราเห็นในตัวอย่างเนี่ยตัวละครจะต้องใส่หน้ากากตลอดเวลาเพราะว่า
อืม
ในเกมเนี่ยเขาจะมีดอกไม้ประเภทหนึ่งที่มันเป็นเหมือนกับเป็นสารพิษ
อืม
สูดเข้าไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวนี้มันจะทำให้เราได้เห็นการแสดงออกทางใบหน้า
อื
หรือ motion อะไรอารมณ์ได้มากขึ้นทำให้อินกับเกมนะครับ
ม สีหน้าสีหน้า
แล้วก็ที่สำคัญ ในภาคนี้ เดี๋ยวในวันที่ 23 มกราคมเนี่ยเขาจะมีการปล่อย
อืม
demo ออกมานะครับก็คือ
ใช่ใช่
demo ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับการ customize นะครับก็คือการปรับแต่งตัวละครนะครับแล้วก็ สามารถนำ save เนี่ยไปสู่เกมจริงได้ซึ่งเขาก็ได้เน้นย้ำในเรื่องของระบบนี้ครับนั่นก็คือระบบการสร้างตัวละครนะครับที่
อืม อืม
ต่างจากภาคแรกนะครับมีการอัปเกรดให้มีความละเอียดขึ้นไม่ว่าจะเป็นสัดส่วนร่างกายทรงผม layer ต่างๆนะครับรวมไปถึงเครื่องประดับนะครับภาคนี้เนี่ยทำออกมาได้ดีขึ้นแล้วก็ปรับได้เยอะมากขึ้น
อืม ครับ ต้องบอกว่าน้อยมากๆนะเกมที่จะปล่อย demo ในการสร้างตัวละครออกมาให้เรามาทำเนี่ย
เออ ใช่
เกมที่เห็นในการปล่อย demo มันก็คือ
ล่าสุด
Dragon Dogma
ดามันมาใช่
จากการที่มันปล่อยตัว demo การสร้างตัวละครออกมาให้แปลว่าเขาต้องมั่นใจแล้วว่าตัวละครของเขาสามารถ adjust ได้เยอะจริงๆ
เออ อ่ะ อาจจะได้เยอะจริงๆ
ซึ่งถ้ามัน adjust ได้มากขนาดนั้นผมว่าดีไม่ดีเราอาจจะได้เห็นแอดมอสใน Code Vein 2อีกครั้ง
<coughs> โหถึงกับไอสำลักเลยมันไม่อาจจะไม่ถึงขนาด
อาจจะไม่ถึงขนาด
Dragon Dogma
Dragon Dogma แล้วกันเพราะว่าสไตล์ภาพมันไม่ใช่
ใช่เพราะว่า ถูกคือการปรับในที่นี้ผมจะบอกว่ามันเป็นกับปรับในเรื่องของทรงผมคิ้วจมูกปากต่างๆ
สไตล์ภาพมันไม่ใช่อยู่แล้ว อืม ใช่เข้าใจเข้าใจครับ
ใบหน้าแล้วก็ทรวดทรงนะครับให้แบบมีความหนา body นู่นนี่นั่นนะครับแขนขาอะไรพวกนี้ให้มันแบบว่า เข้ากับการเล่นกับที่เราชอบมากขึ้นอะไรเงี้ย
อันนี้ก็อาจจะเป็นแอดมอสในเวอร์ชันอนิเมะ
อาจจะเป็นไปได้ อาจจะหล่อขึ้นกว่าตัวจริงนะ
<laughs> อาจารย์ <laughs> ครับผม
<laughs> นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งสิ่งเลยที่แบบว่าทางด้านผู้พัฒนาเนี่ย Bandai Namco เนี่ยเขาได้ ชูออกมานะครับก็หลายๆคนน่าจะได้เห็นตัวอย่างอะไรกันไปบ้างแล้วนะครับ
ครับผม อืม
ก็ งานภาพก็น่าจะประมาณนี้
ครับผม
นะครับ
พูดมาถึงตรงนี้แล้วจริงๆต้องสรุปให้ฟังหน่อยแล้วว่า
อ่ะ
Code Vein 2เนี่ย
ครับผม
มันมีอะไรที่ต่างจากภาคแรกมากตกลง
จะได้ประกอบการตัดสินใจนะ
ต้องให้ชัดต้องให้ชัดอันนี้ขอแบบชัดๆเลย
นะครับ เอาผมจะยกไปหลักๆมาแล้วกันนะครับก็ตัวแรกเลยก็คือระบบของ
อืม
setting โลก
อืม
นะครับในภาคที่แล้วเนี่ยมันจะเป็นแนวเส้นตรงซะเยอะแต่ภาคนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบ
อ่า
Open Field พื้นที่มันเปิดกว้างนะครับแล้วเราก็มีพาหนะให้ใช้งานด้วย
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ชอบการ gliding การสำรวจอะไรพวกนี้
ต้องได้แน่นอน
มันเติมเต็มเข้ามานะครับระบบที่2นั่นก็คือในเรื่องของความเร็วของเกมนะครับคือจากเดิมเนี่ยที่เขาเน้นอิงไปเป็นแบบเกม
อืม
Souls มากเกินไปนะครับทำให้ มันอาจจะไม่เข้ากับงานภาพ
อืมอืมอืม
มันอาจจะไปคู่กันไม่ได้นะภาคนี้ก็จะมีการปรับ speed ให้เร็วขึ้นนะครับทำให้ มันสอดคล้องกับงานภาพที่เป็นสไตล์ dark อนิเมะมากขึ้นก็ได้
อืมครับ
นะครับแล้วก็อันที่3เนี่ยก็คือระบบคู่หู
อืม
นะครับซึ่งในภาคนี้เนี่ยสามารถรวมร่างกันได้นะครับเพื่อช่วยกันต่อสู้คือเดิมจากภาคที่แล้วเนี่ยเราก็แค่เรียกมาช่วย
อืม
นะครับอันนี้ก็อาจจะช่วยในเรื่องของการเล่นที่มันอาจจะง่ายขึ้นนะครับ
อืม จริงๆแค่มีการเพิ่ม status พื้นฐานรวมถึงท่าประสานเนี่ยเอาจริงๆก็เขาเรียกไงนะบางทีเวลาเราเล่นเกมพวกแอคชั่นหรือ
ใช่
Souls Like แบบพวกนี้ที่มันนึกไม่ออกมันสามารถกดเพื่อแก้สถานการณ์บางอย่างได้บางทีมันก็ช่วยให้เรามีเวลาได้คิดเพิ่มขึ้นแล้วล่ะ
ใช่ ใช่ ถูกต้องถูกต้องนะครับแล้วก็ข้อ
อืม
4 เนี่ยมันก็คือในเรื่องของธีมของเนื้อเรื่องนะครับที่เขาบอกมาเลยว่ามันเป็น
อืม
stand alone นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องไปเล่นภาคแรก
ครับ
คือมาเล่นภาค 2 ได้เลยเอาง่ายๆคือไม่ต้องแบบไปเสียเงินซื้อภาคแรกหรอกมาเล่นภาค
อืม
2 เลยจบๆนะครับแล้วก็เนื้อหามีความแตกต่างกันนะครับสุดท้ายก็เป็นในเรื่องของ
อืม
ตัวการปรับแต่งตัวละครนี่แหละที่เขาชูออกมา เพราะว่าภาคนี้มันสามารถที่จะแบบว่าลงรายละเอียดได้เยอะขึ้นนะครับแล้วก็เขา
อืม
เลิกใช้ใบหน้าหน้ากากทำให้เราได้เห็นใบหน้าจริงๆอย่างสมมุติถ้าเราเคยเล่นแบบพวกDeath
จะได้เห็นหน้าจริงๆละ
Stranding 2 อย่างเงี้ย เล่นAssassin's Creed Shadow เล่นGhost
อืม
of Yotei คือใบหน้าเวลาที่ตัวละครมันแบบมันเข้าฉาก cutscene อ่ะ
อืม
มันมีความสำคัญกับการเล่น
อ่า
พอสมควรนะครับ
inner มันมา
ใช่นะครับ ก็ข้อแตกต่างก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับ
อืม
Code Vein 2 นะครับ แล้วก็เตรียมที่จะดาวน์โหลด demo นะครับ พร้อมกับ นอกจากที่จะปรับแต่งตัวละครได้แล้วใช่ไหม คือคุณยังสามารถเข้าไปเดิน ถ่ายรูปในฉากแรกได้
ไอ้ยา
นิดหน่อยนิดหน่อย เป็นกิมมิคเป็นกิมมิค
ให้เหมือนแบบมัน
นะครับ
demo มันมีอะไรให้ทำเยอะหน่อยนะ
ใช่ใช่ครับ แล้วนอกจากนั้นเนี่ย
โอเค
ระบบต่อสู้ก็คือจะมีการใช้ระบบ environment Cue ในการใช้สิ่งของจากฉากมาช่วยในการต่อสู้ได้
อืม เอามาใช้ได้ด้วยนะครับ
นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น ฟังก์ชันของเกมสมัยใหม่นะกันที่เพิ่มเข้ามานะครับ
เป็นองค์ประกอบหลักลูกเล่นเพิ่มเติมนะครับ
ใช่ครับ นี่ก็น่าจะเป็นทั้งหมดของ Code Vein 2 ที่เราเอามาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้ครับ
ครับผมก็เรียกได้ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เพื่อนๆจะน่าจะได้เจอพวกเราอีกทีก็คือใน Day 1 เกาะบอกเพื่อนนะครับของ Code Vein 2ยังไงเดี๋ยววันนั้นแอดมอสจะมาวาดลวดลายฝีมือ Master of Soul ให้ดูนะครับซึ่งโดยตัวเกมเนี่ยจะประกาศจะขายวันแรกวันไหนนะแอดมอส
Day 1 ใช่ อ่ะ มาเจอกัน หน่อย นะครับ มาตายโชว์ อ่ะตัวเกมเนี่ยคือเขาจะลงให้กับ PlayStation 5 Xbox Series XS แล้วก็ PC แต่ว่าเวอร์ชันคอนโซลเนี่ยจะได้เริ่มตอนวันที่ 29 มกราคมนะครับ ส่วน PC เนี่ยจะได้เล่นวันที่ 30 มกราคมคือต่อหลังกันวันเดียวนะครับ
ครับผม นะฮะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับ
ครับ
Code Vein 2ยังไงก็ฝากเจอพวกเราในช่วงเกาะบอกเพื่อน Day 1 ด้วยนะครับแต่ก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวแท็กกันด้วยนะครับวันนี้ผมกับแอดมอสต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครั
ครับผม ครับ สวัสดีครับ
บ